บทที่ เก้าร้อยแปดสิบสี่ พวกเขาเดินตามทางเดินไปทางทิศตะวันออก สำรวจถ้ำทีละแห่ง เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงขึ้น โดยปกติคือจะเข้าไปสำรวจในถ้ำทีละสามคน คนอื่นๆก็รักษาการที่ทางเดินเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ม้าทมิฬถือโอกาสหนีไป ไม่นานนัก สองสามคนก็มาถึงจุดที่ชายร่างใหญ่แซ่หยวนพบม้าทมิฬ นั่นคือถ้ำขนาดเล็กแห่งหนึ่งที่ไม่ใหญ่นัก ครั้งนี้ สตรีผู้งดงามที่สวมชุดสีดำและไปเหยาอี้รักษาการอยู่ด้านนอก หานลี่กับชายชราและพวกเข้าไปตรวจสอบข้างในรอบหนึ่ง เมื่อคนเดินเข้าไปข้างใน ก็พบจุดที่แปลกประหลาดของถ้ำ ด้านในไม่เพียงจะมีพายุทมิฬที่อ่อนแออย่างสุดๆ กระทั่งยังให้ความรู้สึกอบอุ่น
ผลลัพธ์คือ พวกเขานอกจากจะพบดินทรายที่อ่อนนุ่มแล้ว ยังพบกองหยกอุ่นที่หาได้ยากสองสามก้อนตรงมุมถ้ำ และที่นี่ก็ยังมีกลิ่นหอมพิสุทธิ์จางๆสายหนึ่งลอยอยู่ในอากาศ เป็นกลิ่นคล้ายกับยาสมุนไพรอยู่หลายส่วน ทั้งยังมีกลิ่นของต้นจันทร์ราวกับว่าทั้งสองผสมอยู่ด้วยกัน หลังจากที่กวาดสายตาไปด้านล่างแล้ว ก็มองเห็นรอยเท้าของม้าทมิฬที่ยุ่งเหยิงอยู่บนพื้น แต่ดูเล็กกว่าหลายเท่า ต้องเป็นสถานที่ที่ม้าทมิฬอยู่ไม่ผิดแน่ ชายชราแซ่ฟู่เดินวนรอบรอยกีบเท้าสองรอบ ได้กลิ่นหอมจากอากาศอีกครั้ง จากนั้นก็ถูมือทั้งสองเข้าด้วยกันขณะเอ่ย เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก
ในเมื่อพี่ฟู่กล่าวเช่นนี้ เช่นนั้นก็ไม่ผิดแน่ พวกเราไล่ตามไปกันเถิด ทางเดินสายนี้ไม่ได้กว้างขวางนัก กว่าครึ่งล้วนมีทางเดินเล็กๆ แยกออกไปอีก พวกเขาค่อยๆ ไล่ตามไปทีละนิด จะได้บีบมันให้ออกมา ชายร่างใหญ่แซ่หยวน เอ่ยพร้อมกับหน้าแดงระเรื่อ อืม มีเหตุผล เช่นนั้นพวกเรา ชายชราแซ่ฟู่พยักหน้า แต่เพิ่งเอ่ยได้เพียงครึ่งหนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงตึงตังดังขึ้น จากนั้นใต้ฝ่าเท้าของทั้งสามคนก็ไม่มั่นคง ทั้งถ้ำสั่นคลอน จากนั้นก็มีเสียงคำรามกึกก้องดังออกมาจากด้านนอกถ้ำ ราวกับเป็นเสียงที่ดังมาจากไม่ไกลนัก ภายใต้ความตกตะลึงของทั้งสามคน ลำแสงวิญญาณสว่างวาบขึ้นบนเรือนร่าง พร้อมกันกลายเป็นลำแสงหลีกหนีสามสายพุ่งออกไปจากที่นี่
ที่นั่นคาดไม่ถึงว่าจะมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดใด ทุกครั้งที่ย่ำเท้าล้วนทำให้ทางเดินสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันก็มีเสียงคำรามที่น่าตกตะลึงดังมาจากทิศทางเดียวกัน เห็นได้ชัดว่าเกิดขึ้นจากสิ่งเดียวกัน พวกเขามองสบตากันแวบหนึ่ง ไม่ต้องให้ใครเตือนสติ ก็ทยอยกันปล่อยสมบัติอาคมออกมา และมองไปทางนั้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึม คนอื่นเป็นเพราะมีพายุทมิฬผ่านทานเอาไว้ จึงไม่อาจมองไปได้ไกลนัก แต่ในรูม่านตาของหานลี่ พลันเปล่งแสงสีฟ้าสว่างวาบ ชั่วครู่ก็มองเห็นภูตผีตัวหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปร้อยกว่าจั้ง
ผลลัพธ์คือเขาอดที่จะสูดลมหายใจเย็นเยือกเข้ามาเฮือกหนึ่งไม่ได้ คาดไม่ถึงว่าจะเป็นหมาป่ายักษ์ที่มีขนสีเขียวยาวๆ ปกคลุมเรือนร่าง หมาป่ายักษ์สี่ขาสูงประมาณสามจั้ง หัวใหญ่ยักษ์ราวกับห้องเล็กๆ ดวงตาสีแดงฉานขนาดใหญ่ กรงเล็บแหลมคมสีดำสี่ข้าง ราวกับมีดคมๆอย่างไรอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้หานลี่ตกตะลึงก็คือ ในเวลาเดียวกันที่หมาป่ายักษ์ร้องคำรามออกมา เพลิงซากศพสีเขียวกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าก็พวยพุ่งออกมาจากปากของมัน กำแพงน้ำแข็งที่ถูกไอสีเขียวฉาบทับลงไป ก็ปรากฏเป็นร่องที่ลึกไม่เท่ากันสายแล้วสายเล่าทันที ลำแสงสีเขียวกระพริบวาบ ท่าทางเริ่มละลาย ซากหมาป่า
ชั่วขณะนั้นในใจของหานลี่ พลันมีชื่อของภูตผีชนิดนี้ปรากฏขึ้น แต่ปกติแล้วซากหมาป่าจะเป็นเพียงภูตผีธรรมดา ถึงแม้ว่าจะมีร่างกายใหญ่โต แต่ก็ไม่มีทางใหญ่ขนาดนี้ ขนาดของซากหมาป่าที่ใหญ่โตขนาดนี้ เหนือกว่าในบันทึกของตำราใด ๆ และยิ่งไปกว่านั้น เรือนร่างของซากหมาป่าตัวนี้ ยังแผ่กลิ่นอายที่ภูตผีธรรมดาไม่อาจเทียบได้ออกมา ตอนที่หานลี่กำลังคิดจะเอ่ยปากเตือนคนที่เหลือทั้งสี่คน แต่ภายใต้สายตาที่กรอกไปมา จู่ๆก็มองเห็นสิ่งที่ปิดบังศีรษะของหมาป่ายักษ์กว่าครึ่งเอาไว้ ปากก็อดจะร้องอุทานออกมาด้วยความตกตะลึงระคนดีใจไม่ได้ นั่นคือหมาทมิฬ อะไรนะ พี่หานว่าอะไรนะ ชายชราแซ่ฟู่เอียงคอเล็กน้อย พลางเอ่ยถามด้วยความตกตะลึง ด้านหน้ามีภูตผีที่ร้ายกาจตัวหนึ่งกำลังเข้ามา ม้าทมิฬก็น่าจะอยู่กับมัน หานลี่ตอบกลับอย่างสั้นๆ
หมาทมิฬ เมื่อได้ฟัง ชั่วขณะนั้น คนที่เหลือก็เผยสีหน้าดีอกดีใจออกมา ในที่สุด เวลานี้ร่างกายอันใหญ่โตของหมาป่ายักษ์ก็ปรากฏขึ้นรางๆในพายุทมิฬ ถึงแม้ว่ายังไม่เห็นรูปร่างที่แท้จริงของหมาป่ายักษ์ แต่เงาร่างที่ใหญ่โตขนาดนี้ก็ทำให้ชายชราแซ่ฟู่ ชายชราร่างใหญ่รู้สึกใจหายวาบ รอยยิ้มบนใบหน้าหุบลงอย่างรวดเร็ว สตรีผู้งดงามสวมชุดสีดำ มีสีหน้าเคร่งขรึม จู่ๆ พลันดีดนิ้วทั้งสิบ ดวงแสงสีขาวสิบกว่าลูก พุ่งออกมาจากมือ แต่ดวงแสงนั้นไม่ได้โจมตีไปทางหมาป่ายักษ์ กลับพุ่งเฉียงออกไป และระเบิดออกกลางอากาศ ลำแสงสีขาวที่แสบตาเจิดจ้าสว่างขึ้น ชั่วขณะนั้นมันจึงสาดส่องให้เบื้องหน้าสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน หมาป่ายักษ์ท่าทางน่ากลัว ปรากฏขึ้นในคลอนลองสายตาของคนอื่นๆ ทั้งสี่คนจึงอดที่จะหน้าเปลี่ยนสีไม่ได้
พวกเขาทุกคนล้วนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ไม่ธรรมดา แน่นอนว่าจึงสามารถคาดเดาความน่ากลัวของหมาป่าตัวนี้ได้ ทว่าในชั่วพริบตา พวกเขาก็มองเห็นวัตถุสีขาวที่หมอบอยู่บนศีรษะของหมาป่ายักษ์ ถึงแม้ว่าร่างกายด้านล่างจะจมหายเข้าไปในขนสีเขียว แต่ก็เผยออกมาส่วนหนึ่ง ล้วนเป็นหัวม้าสีขาวนวล ดวงตาสีเขียวมรกตคู่นั้นจ้องเขม็งมายังพวกเขา เวลานี้พวกเขาอดที่จะตกตะลึงระคนดีใจไม่ได้
ทุกคนโปรดระวัง อย่าให้ม้าทมิฬถือโอกาสนี้หนีไปได้ ซากหมาป่าน่าจะเป็นภูตกลายพันธุ์ ถึงแม้ว่าจะจัดการยากหน่อย แต่หากผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดห้าคนอย่างพวกเรารุมสังหารมันละก็เป็นเรื่องที่ง่ายดาย สหายไปท่านรับหน้าที่จับม้าทมิฬตัวนั้น ชายชราแซ่ฟู่เอ่ยเตือนสติ ทันใดนั้นพลันตบไปที่ย่ามเก็บของที่เอว สมบัติเหมือนโซ่ตรวนที่เปล่งแสงสีดำก็พุ่งออกไป สว่างวาบแล้วพุ่งเข้าไปหาหมาป่ายักษ์ราวกับอสรพิษ คนที่เหลือได้ยินแล้วต่างก็ทยอยกันลงมือ สตรีผู้งดงามที่สวมชุดสีดำสะบัดแขนเสื้อ กระบี่บินสีแดงสดสามเล่มพุ่งออกไป ชายร่างใหญ่ชี้ไปยังป้ายหยกเบื้องหน้า แมงป่องมีปีกสองสามตัวบินออกมาและโผล่เข้าไปเบื้องหน้า หานลี่เริ่มผิวปากเบาๆ ชั่วขณะนั้นกระบี่บินสองสามเล่มพลันเปล่งแสงสว่างวาบ กลายเป็นลำแสงสีทองผืนใหญ่พลันพุ่งทะยานออกไป ในเวลาเดียวกัน ไปเหยาอี้พลันพลิกฝ่ามือ ตาข่ายโปร่งใสผืนหนึ่งปรากฏขึ้นในมือ เพียงสะบัดเบาๆ ลำแสงเย็นเยียบพลันสว่างวาบ ตาข่ายกลายเป็นไอสีขาวตรงไปดังเหนือศีรษะของหมาป่ายักษ์คิดจะห่อหุ้มม้าทมิฬเอาไว้
ถึงแม้ว่าเป็นการลงมือครั้งแรกของทั้งห้าคน แต่สมบัติต่างๆที่ปล่อยออกมาก็ยังคงน่าตกตะลึง ม้าทมิฬตัวนั้นดูเหมือนจะชาญฉลาดมาก เมื่อเห็นการโจมตีเหล่านี้ ก็ตกใจจนก้มหมอบลงไปด้านล่าง ซ่อนตัวอยู่ในขนของหมาป่า และไม่ยอมเผยตัวตนออกมาอีก ซากหมาป่าเห็นการโจมตีที่มากมายเช่นนี้ แววตาโหดเหี้ยมพลันสว่างวาบ เสียงคำรามหยุดลง กลับอ้าปากใหญ่ๆออก พ่นเพลิงสีเขียวมรกตออกมาจากปากไม่หยุด ชั่วพริบตาก็กลายเป็นคลื่นสีเขียว ตรงเข้าไปหาสมบัติอาคมสองสามชิ้นเหล่านั้น ตอนนั้นสมบัติลำแสงและเพลิงสีเขียว พลันประสานและพัวพันเข้าด้วยกัน
ไม่ว่ากระบี่บินของหานลี่ หรือว่าสมบัติของคนที่เหลือ คาดไม่ถึงจะถูกเปลวเพลิงซากศพต้านทานเอาไว้ ไม่มีทางเข้าใกล้ร่างของหมาป่ายักษ์ได้เลยแม้แต่น้อย แมงป่องบินที่ถูกเรียกออกมาจากแผ่นป้ายหยก ยังไม่ทันได้หลบหลีก ก็ถูกเปลวเพลิงสีเขียวห่อหุ้มเอาไว้ ชั่วขณะนั้นพลันกลายเป็นควันสีเขียว ราวกับว่าอานุภาพของเพลิงซากศพไม่น้อยเลยอย่างไรอย่างนั้น ตะข่ายสีขาวที่แต่เดิมต้องลงมือกับม้าทมิฬก็ถูกเปลวเพลิงสีเขียวรองเอาไว้เช่นกัน ไม่มีทางตกลงมาได้ เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนั้น ไปเหยาอี้ก็ทนไม่ไหวร้องหือออกมาด้วยความเย็นชา แต่เดิม วังราตรีเหนือก็เป็นสถานที่ที่มีหิมะ ไม่ว่าจะเป็นสมบัติอาคมหรือเคล็ดวิชาต่างๆ ก็เป็นธาตุน้ำแข็ง แน่นอนว่าจึงเหยียดหยามและไม่ใส่ใจเพลิงซากศพนี้แม้แต่น้อย
ไม่รอให้หานลี่และพวกมีปฏิกิริยาตอบสนองอะไร สองมือของนางพลันร่ายอาคม ปากก็เปล่งเสียงไพเราะออกมา ร่างกายเปล่งแสงสว่างวาบ ไอเย็นเยียบสีขาวโพลนชั้นหนึ่งทะลักออกมา ผลึกลำแสงที่งดงามเป็นพิเศษกลุ่มหนึ่งทำให้สตรีผู้นี้ดูสง่างามราวกับเป็นธิดาน้ำแข็งอย่างไรอย่างนั้น อุณหภูมิรอบๆด้านลดลงในชั่วพริบตา หานลี่และชายชราแซ่ฟู่ยังพอว่า แต่สตรีผู้งดงามที่สวมชุดสีดำและชายร่างใหญ่ที่ไม่ทันได้ระวังตัวนั้น กลับสั่นสะท้านอย่างทนไม่ไหว หมาป่ายักษ์ดูเหมือนจะสัมผัสได้ว่าแย่แล้ว หลังจากสูดลมหายใจเข้ามาเฮือกหนึ่ง ปากก็พ่นเพลิงซากศพออกมา แทบจะในเวลาเดียวกัน ใบเหยาอี้ก็อ้าปากออกพ่นพัดน้ำแข็งด้ามหนึ่งออกมาจากร่าง หลังจากหมุนโคจรรอบหนึ่งก็ตกลงบนมือเรียว รอบกายของนางพลันเปล่งแสงเย็นเยียบออกมา มือสะบัดพัดเบาๆไปทางซากหมาป่าอย่างพอดิบพอดี เวลานี้เสียงร้องคำรามพลันดังออกมาจากพัด มันไม่ใช่พายุสีเหลืองที่หานลี่เคยเห็นมาก่อน แต่เป็นพายุหิมะที่มีผลึกน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปด้านตรงข้าม
ลำแสงสีเขียวและขาวสองสีสว่างวาบ ชั่วขณะนั้นลำแสงสมบัติอาคมที่เหลือพลันปกคลุมเอาไว้ เสียงระเบิดจากการประทะของทั้งสองดังขึ้นเป็นระลอก เพลิงซากศพที่ซากหมาป่าพ่นออกมาร้ายกาจเป็นพิเศษ บางครั้งก็เป็นความสามารถที่ควบคุมถาดน้ำแข็งได้โดยเฉพาะ คาดไม่ถึงว่ายังจะไม่ตกเป็นรองได้ ไปเหยาอี้เห็นเช่นนั้น ใบหน้าพลันแดงก่ำรู้สึกโกรธแค้นในเวลาเดียวกัน หลังจากพัดน้ำแข็งสะบัดเบาๆ คาดไม่ถึงว่าใหญ่ขึ้น สองสาม เท่า ก่อเกิดเป็นพายุน้ำแข็งที่มีอานุภาพรุนแรงยิ่งกว่าเดิม โหมกระหน่ำออกมาจากพัด และในเวลานั้น ชายชราและพวกที่เคยประลองกับซากหมาป่า แน่นอนว่าไม่ได้ดูการต่อสู้ของไปเหยาอี้ และภูตผีตนนั้นเฉยๆ ทันใดนั้น ชายชราก็ชี้ไปยังโซ่ตรวนที่ปล่อยออกมาตอนแรก ชั่วขณะนั้นเสียงพรึบพลันดังขึ้น ชั่วครู่เปลวเพลิงสีดำก็ทะลักออกมา จากนั้นโซ่เส้นนั้นพลันสะบัดกลายเป็นโซ่เพลิง ยี่สิบสามสิบ เส้น ชั่วพริบตาก็กลายเป็นตะข่ายเพลิงขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของหมาป่า และร่วงลงมาอย่างร้ายกาจราวกับตะข่ายสวรรค์อย่างนั้น
ส่วนสตรีผู้งดงามที่สวมชุดสีดำก็กำลังบริกรรมคาถา
กระบี่บินสีแดงสามเล่ม พลันสั่นคลอนอย่างรุนแรง คาดไม่ถึงจะรวมตัวกันจากสามเป็นหนึ่ง กลายเป็นกระบี่ยักษ์ยาวสองสามจั้ง ไอกระบี่พลันตวัดฟันลงมาอย่างรุนแรง ชายร่างใหญ่แซ่หยวน เก็บป้ายหยกในมือด้วยสีหน้าราบเรียบ ขวดน้ำเต้าสีฟ้าใบหนึ่งปรากฏขึ้นในมือพ่นหมอกสีม่วงที่หนาแน่นเป็นพิเศษออกมา ค่อยๆลอยไปด้านตรงข้าม และไม่รู้ว่ามีผลลัพธ์เช่นไร หานลี่เห็นคนที่เหลือสำแดงความสามารถทั้งหมดออกมา ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยสะบัดแขนเสื้อเบาๆ เส้นสีแดงสายหนึ่งสว่างวาบแล้วสลายหายไปจากแขนเสื้อ
ภายใต้การโจมตีที่ถาโถมเข้ามา ถึงแม้ว่าหมาป่ายักษ์จะมีความสามารถไม่น้อย ก็ยังรู้สึกว่าต้านทานต่อไปไม่ไหว โซ่เพลิงกลางอากาศ และกระบี่ยักษ์สีแดงสดผสมเข้าด้วยกัน เพลิงซากศพถูกกดให้ถอยออกไปทันที หมอกหนาๆสีม่วงเองก็ลอยเข้ามาทันที ถึงแม้ว่าซากหมาป่าจะมีสติปัญญาไม่สูงส่งนัก แต่สัญชาตญาณของหมาป่าก็ยังคงทำให้มันรู้สึกอันตราย ทันใดนั้น รอบกายพลันเปล่งแสงสีเขียวสว่างวาบ ร่างกายหดเล็กลง จากนั้นขนด้านหลังพลันลุกชัน เมื่อเสียงคำรามทุ้มต่ำดังขึ้น ลำแสงสีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนพลันพุ่งออกมา คาดไม่ถึงจะปกคลุมทั้งห้าคนเอาไว้ เวลานี้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของพวกเขา แต่ก็ไม่กล้าดูแคลน พลางทยอยกันสำแดงความสามารถออกมา ต้านทานลำแสงสีเขียวเหล่านี้ทำให้การโจมตีในมือหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะผ่อนกำลังลง แต่เพียงชั่วพริบตาที่เสียเวลาไปนั้น ซากหมาป่ากลายพันธุ์พลันหันหลัง ชั่วครู่ก็วิ่งกลับไปทางเดิมอย่างรวดเร็ว เวลานี้ชายชราและพวกพลันอดที่จะตกตะลึงไม่ได้